เกิดมาเพื่ออะไรไม่รู้อะโยม ถ้าโยมถามว่า ฝนตกเพื่ออะไร ให้ตัวเปียกเล่นนะหรือให้ต้นไม้มันโต นะ นั่นคือมันธรรมชาติ นะ ต้องถามว่า คำถามที่สองเนี่ย ใช้ได้อยู่คืออยู่ไปเพื่ออะไร อยู่เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ ดับทุกข์ให้ได้ เป้าหมายของการเกิดมาที่จะต้องทำคือแก้ปัญหาความตายให้ได้เพราะทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตายทำยังไงจะไม่ตาย ทำยังไงจะให้ชีวิตเจริญ โยมอยากได้ความเจริญความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิต พุทธเจ้าบอกให้ทำ4อย่าง 1. เป็นผู้บริบูรณ์ในศีลฆราวาสก็ศีลห้า 2. เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานการไม่เหินห่างจากฌานไปดูในอีกพระสูตรหนึ่งก็คือนั่งรู้ลมหายใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือขอน้อยๆแค่เวลาลัดนิ้วมือเห็นไหมพุทธเจ้าขอนิดเดียวแต่ยิ่งทำมากยิ่งดีนั่นคือไม่เหินห่างจากฌาน 3. ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา 4. ให้สุญญาคลาวัดงอกงามก็คืออยู่เรือนว่างวิเวกหลีกเร้นบ้าง 4 อย่างนี้ ถ้าเราทำติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่อง พุทธเจ้าบอกเธอปรารถนาอะไรจะได้สิ่งนั้นหมดโยมลองไปทำดู เพราะพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้เก่งในเรื่องกรรม รู้ว่าทำกรรมอะไรแล้วจะได้ผลอะไรนะ อีกนัยยะหนึ่งใครต้องการให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนี้ทันที พุทธเจ้าบอกให้ทำสมาธิ8ระดับ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันใดอันหนึ่งก็ได้ ปฐมฌานเป็นยังไงเอาขั้นต้นก่อนเลย โยมทำสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะ ให้โยมละอกุศล3อย่างคือกามพยาบาทเบียดเบียนนะหรือละนิวรณ์5นั้นถ้าโยมละนิวรณ์5หรืออกุศลวิตก3อย่างได้กามพยาบาทเบียดเบียน พุทธเจ้าก็เรียกว่าเธอได้ปฐมฌานแล้วความสงบในระดับที่1และเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานได้แล้ว และกรรมคือการกระทำครั้งนี้จะส่งผลให้ในปัจจุบันก่อนกรรมอื่นเนี่ยถอยไปก่อนรอก่อน นี่เป็นกรรมหนักฝ่ายดี นะ ปกติเราทราบแต่กรรมหนักฝ่ายไม่ดีฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้จะส่งผลในปัจจุบันนี้เหมือนกันและปิดกั้นมรรคผลนิพพาน แต่สมาธิ8ระดับคือกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันอีกเช่นกัน นะ นั่นนี่ทราบเหตุปัจจัย พระเจ้าจึงบอกว่าคนเราเกิดมา ต้องรู้อะไร นะเพราะนั้นเกิดมาแล้วไม่รู้ละ เราจะทำอะไรอ่ะโยมอยากจะรู้อะไรตีกอล์ฟเก่งผ่าตัดเป็นสร้างจรวดหรือทำอะไร ไม่ต้อง นะ พระเจ้าบอกว่าเรื่องที่ต้องรู้อันดับหนึ่งของการเกิดมา ในโลกคืออริยสัจสี่ นะ เร่งด่วนยิ่งกว่าการดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะของคน ถ้าไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะของเรา ถามสาวกว่าเธอทำอะไรก่อนภิกษุตอบว่าดับไฟก่อนทุกองค์เลยพระเจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อริยสัจสี่ก่อน เห็นไหม เร่งด่วนไหม ด่วนจีเลยขนาดโยมด่วนแล้วนะอันนี้ด่วนกว่านะ ด่วนกว่า ทีนี้มนุษย์เกิดมาเนี่ย <coughs> ถามมาเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยโยมถามตรงนี้ไม่ได้หรอกหรือเกิดมาทำไม เพราะเมื่อเหตุปัจจัยในการเกิดยังมีอยู่การเกิดมีแน่นอน และเหตุปัจจัยที่ทำให้การเกิดมีนั้นคืออะไรคือตัณหา ตราบใดที่ตัณหายังไม่ถูกดับการเกิดจะมีต่อไปแน่นอนถึงโยมไม่อยากเกิดมันก็จะเกิด โยมอยากเกิดมันก็ได้เกิดแน่ไม่อยากเกิดก็ได้เกิดเพราะตัณหายังมี แต่ถ้าดับตัณหาได้ นะอยากเกิดมันก็ไม่เกิดเพราะเชื้อของการเกิดมันหมดไป นะ นั้นต้องดับตัณหา หรือดับสายปฏิจจสุบาทนะสายใดสายหนึ่งให้ได้ ตัณหาก็เป็นหนึ่งในสายปฏิจจสุบาทเหมือนกัน นะโยมจะดับเวทนาดับผัสสะดับอุปาทานดับภพชาติชราได้ นะการเกิดจะไม่มี